สวัสดีค่ะ อันนี้ก็มาพบกับเจนากกตูมนะคะเด้อ อันนี้คือ อีเกิงอยู่บนเศียรพระ เขาเอื้นว่าอีเกิงหรือว่าเขาเอื้นเศียรพระ นี่ไงคะนี่ อันนี้ราคาแปดร้อยบาทค่ะ แต่อันนี้เชิงเทียนราคาสี่พันสอง สี่พันห้า ต่อได้สี่พันสอง ขอเชิญร่วมทำบุญกับเจนาหน่อยนะคะ เอาขึ้น ถวาย ถ้ำ คำเม็กนะคะ พระอาจารย์เพิ่น ไม่ครบองค์ประสูติของวัดนะคะ ก็เลยอยากได้ นี่ใครเชิญ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี เห็นอยากทำบุญก็ เชิญเลยนะคะ บ้านเจนาค่ะ เจนากกตูม นี่ไงคะ เจนาบริจาคไป หนึ่งพัน บาท แล้วก็มียอด ที่เขามาทำบุญด้วยก็ มีหลายคนอยู่ค่ะ คนละร้อยสองร้อย คนละยี่สิบบาทก็มีนะคะ ค่ะ รายชื่อผู้ บริจาคไปนะคะ นี่ไงคะ อืม อันนี้ก็สวยๆทั้งนั้น ใครอยากเป็นเจ้าภาพก็เชิญเลยนะคะ นี่แปดร้อยบาทค่ะ ใส่เศียรพระ ค่ะ ก็เป็น สวยค่ะ แล้วก็ที่วัดก็ขาดกันหลายๆอย่างค่ะ เช่นแบบ เจกันพระ แล้วก็มี กระถางธูป ก็ขาดอยู่ค่ะ แล้วก็ เป็นตู้ยาเก็บยาไว้นะคะ เพราะว่าหนูมันเยอะอยู่ในป่าอยู่ในเขา ก็ ใครอยากร่วมทำบุญก็เชิญเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจหรือว่า อยากทำบุญกับเจนากกตูมนะคะ ก็เชิญเลยนะคะ สำหรับเจนาก็ หนึ่งพัน บาทแล้ว แล้วก็มี ลูกๆวัดมีชาวบ้านก็คนละ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วแต่กำลังศรัทธาของ ชาวบ้านนะคะ ค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ